ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เจ้าเวหา Channel สำหรับวันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับ สาม อันดับผ้ายันที่มีความขลังมากที่สุดในประเทศไทย มาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมและรับฟังกัน เริ่มด้วย หนึ่ง ผ้ายันของหลวงปู่ทอง วัดราชโยธา หลวงปู่ทอง อายนะ เกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบสาม ซึ่งตรงกับปลายของรัชกาลที่สอง เป็นบุตรของนายฮวด แซ่ลิ้ม มารดาเป็นชาวมอญ ต่อมาท่านก็ได้เข้าอุปสมบทเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบสี่ เมื่อพระราชโยธาได้ก่อสร้างวัดราชโยธาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ได้นิมนต์ท่านให้มาเป็นเจ้าอาวาสที่วัด ท่านจึงได้เป็นเจ้าอาวาสองค์แรกของวัดราชโยธา ท่านเป็นยอดพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงมากในสมัยก่อน โดยท่านเป็นศิษย์รุ่นน้องของสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ซึ่งมีอาจารย์เดียวกันก็คือ หลวงปู่แสง วัดมณีชนขันธ์ จังหวัดลพบุรี โดยผ้ายันของหลวงปู่ทอง มีพุทธคุณทางด้านครอบจักรวาล ซึ่งกันได้สารพัด ไม่ว่าจะเป็นพูดผี ป้องกันโจร หรือจะเป็นกันไฟไหม้บ้าน สอง ผ้ายันหลวงพ่อรุ่ง วัดท่ากระบือ หลวงพ่อรุ่ง อดีตเจ้าอาวาสวัดท่ากระบือ ท่านได้สร้างและทำการปลุกเสกในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ จัดเป็นเครื่องรางของขลังประเภทผ้าอีกชนิดหนึ่งของหลวงพ่อ ที่ในวงการของพระเครื่องชั้นนำของประเทศนั้น ให้การยอมรับทางด้านพุทธคุณ ว่ามีความสุดยอดมากๆ ทางด้านพุทธคุณร้อยแปดของท่าน มีประสบการณ์ให้เห็นเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของผู้ที่พกผ้ายัน ซึ่งคนในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียง ต่างรู้ซึ้งพุทธคุณของผ้ายันหลวงพ่อเป็นอย่างดี ดังนั้นผู้ที่มีผ้ายันร้อยแปดของท่านไว้ครอบครอง ต่างก็หวงแหนกันทั้งสิ้น ผ้ายันหลวงพ่อรุ่ง พร้อมที่จะถ่ายเทออกมาเป็นในรูปแบบต่างๆ สำหรับพุทธคุณของผ้ายันร้อยแปด มีดีทางด้านเมตตาค้าขาย เมตตามหานิยมบันดาลสุข มหาอุด อยู่ยงคงกระพันชาตรี แคล้วคลาดปลอดภัย กันปืนกันไฟกันผี และกันคุณไสยต่างๆเป็นเลิศ สาม ผ้ายันของหลวงพ่อปาน วัดบางนมโค อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงพ่อปานเป็นพระเถระที่มากด้วยบารมีและอภิญญาทางด้านพลังจิต และทางด้านการรักษาโรค ท่านเป็นศิษย์เอกของหลวงปู่สุน วัดบางปลาหมอ และหลวงพ่อปั้น วัดพิกุลโสขัน หลวงพ่อปานท่านได้ตำรามาจากพระร่วงเจ้า จากสุโขทัย และได้นิมิตจากป่าช้าวัดบางนมโค ให้สร้างพระนั่งประทับนั่งอยู่เหนือสัตว์อันได้แก่ นก ครุฑ เม่น ไก่ ปลา และหนุมาน นอกจากที่ได้สร้างพระเนื้อดินเผาแล้ว ท่านยังได้ตำราเกราะเพชร อันเป็นการชักยันต์และผ้ายันของหลวงพ่อปาน ซึ่งมีอำนาจพุทธคุณด้านป้องกันพูดผีปีศาจ กันไฟไหม้บ้าน กันเสนียดจันไร และกันคุณไสยมนต์ดำต่างๆด้วย และนี่ก็คือ สามอันดับผ้ายันต์ที่มีความขลังมากที่สุดในประเทศไทย ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากเรา